สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอบสุข Channel นะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำปอเปี๊ยะหมูแครอทนะคะส่วนผสมหลักก็จะมีผักดังนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือตัวหอมนะคะ หอมเขาเรียกว่าหอม
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอม ต้นหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ กระเทียมนะคะรากผักชี วุ้นเส้นนะคะ เพราะว่าเราทำปอเปี๊ยะแล้วก็ทำไม่ได้เลยคือว่าแครอทเพราะว่าเราทำปอเปี๊ยะหมูแครอทวันนี้ก็ต้องมีแครอททำจากผักที่วันนี้หาผักที่มันหาง่ายก่อนก็เลยได้แครอทมาแค่เดียวแต่ก็สามารถทำปอเปี๊ยะได้เหมือนกัน แล้วนี่ก็คือหมูอีกหนึ่งกิโลค่ะหมูสับนะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงหลายๆอย่างแล้วก็มีซอสปรุงรสแถวนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ วิธีขั้นตอนการทำอย่างแรกเราจะทำยังไงก่อนคะ
ตำรากผักชีกับกระเทียมก่อน
ค่ะตำรากผักชีนะคะ กับกระเทียมก่อนใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รากผักชีกี่รากคะเนี่ย
ประมาณ ห้ารากค่ะ
ห้ารากกระเทียมกี่กลีบคะสามกลีบนะคะสองสามใส่ลงไปแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ
สามกลีบค่ะ
ตอนนี้เราก็ตำให้ละเอียดแล้วนะคะ ก็จะมาตักใส่ถ้วยเล็ก
ไม่ใส่เลย
อ้าวไม่ใส่เลยเหรอคะจะใส่นู่นเลยโอเคใส่ในหมูสับเลยค่ะ
ไม่ไม่ใส่ใส่เลยค่ะ
ก็จะได้ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็ใส่เครื่องปรุงจ้ะ
เอาอะไรบ้างคะ
อ่าซอสจ้ะ
ซอสอีกหนึ่ง
ซอสเอ่อ
ซอสซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอมจ้ะ
ใส่เท่าไหร่คะ
สาม สามช้อนโต๊ะค่ะ
สามช้อนหนูอยากลองใส่ดูค่ะ
ใส่เลยค่ะสามช้อนโต๊ะนะคะ
มันมันยังไงหน่อย รูเล็กนะคะทุกคนมันจะเหยาะยากนิดนึงเพราะว่าขวดมันหนักนะคะสามช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ทุกคนคะหนูอาจจะกะไม่ได้ตรงช้อนโต๊ะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันก็ออกด้านนอกนะคะ แต่ว่าเอาแค่พอประมาณ
อ๋อพูดผิดค่ะ
สาม
หกช้อนโต๊ะค่ะ
อ้าว
สามแล้ว
สี่ ห้า มันมีกระเด็นบ้างนะคะเพราะงั้นโต๊ะหนูจะไม่ค่อยเต็ม
เต็มเต็มค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ
โต๊ะหนูมันกระเด็นอ่ะ
โอเคค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ไม่
หกช้อนโต๊ะ
ใส่อะไรอีกคะ
อ่า
ซอสหอยเท่าไหร่คะ
ซอสหอยสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
มันจะไม่เค็มใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำปลาอีกสี่ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าทำเสร็จแล้วมันจะเค็มไหมหนูรู้สึกมันจะเค็มตั้งแต่ซอสเห็ดหอมแล้วนะ หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี่ค่ะ
สี่
โอเคค่ะ
พริกไทยเราใส่ตอนไหนคะ
ค่ะใส่ด้วยค่ะใส่พริกไทยเลย
เท่าไหร่เอา บอกเลย
พริกไทยก็กะประมาณเอา
ใส่แค่พอประมาณนะคะทุกคน
พอแล้วค่ะพอแล้ว
ให้รู้สึกว่ามันโรยที่หน้าให้มีมีกลิ่นหอมแล้วก็เราทำไงต่อคะ
มันมีกลิ่นหอมใช่ เอ่อก็ใช้อ่า อ่า
ใช้ถุงมือนะคะแล้วก็
ถุงมือค่ะ
ใส่ถุงมือ หลังจากนี้เราจะทำการผสมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นวดให้เข้ากันเลยนะคะ
ผสมให้เข้ากันนวดให้เข้ากันนะคะทุกคนนวดให้เป็นเนื้อเดียว
นวดให้เข้ากันขยำให้เข้ากันนะคะ
ขยำให้เข้ากันค่ะ
อันนี้ถุงยางละบางโปงถุงยาง
พอนวดเข้ากันแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงต่อคะ
ใส่หอมค่ะ
ใส่
ใส่ลงไปทั้งหมดเลย
ต้นหอม หนึ่งถ้วยนี้เลยนะคะที่หั่นไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ
ไว้ แล้วก็
แล้วก็ทำการผสม
นวดให้เข้ากันนะคะ
นวดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ
ต่อไปก็ใส่แครอท
เอ่อสำหรับสูตรนี้นะคะถ้าใครอยากได้ความหอมเพิ่มนะคะเราสามารถใส่เห็ดหอมเพิ่มได้นะคะหลังจากที่หนูผสมแล้วก็จะได้หน้าตาหมูมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะระวังหกด้วยนะคะต่อไปเราจะใส่
แครอท
แครอทนะคะใส่เยอะเท่าไหร่คะ
ใส่หมดนี่เลยค่ะ
หมดนี่เลยนะคะก็คือหนึ่งถ้วยนี้นะคะถ้วยใหญ่นะคะใส่หมดเลยเพราะว่าผักเยอะยิ่งดีนะคะ
ถ้วย ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะเวลาใส่แครอทนะคะสามารถใส่ทีละนิดได้นะคะแต่เมื่อกี้หนูเอ่อ เขาเรียกว่า พลั้งมือนะคะลงไปหมดเลยทั้งถ้วยนะคะก็ใส่ทีละนิดก็ได้นะคะจะได้คนง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะเราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ สีส้มนะคะ ก็น่ากินเลยทีเดียวเสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็น
วุ้นเส้น
ตัววุ้นเส้นนะคะเราจะได้เรียนรู้จากการใส่แครอทไปเมื่อกี้แล้ววุ้นเส้นเราควรใส่ทีละนิดดีกว่าค่ะโอเคค่ะคุณป้าใส่เลย เราจะค่อยๆผสมนะคะใส่ทีละนิดค่ะ ประมาณนี้ค่ะโอเคแป๊บนึงก่อนค่ะหนูคนก่อน ทุกคนคะหลังจากนั้นก็ทยอยใส่ให้หมดเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน ทุกคนคะหลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นเดี๋ยวหนูขอถอดถุงมือก่อนเนาะใช่ไหมเสร็จแล้วหมดแล้วนะคะ ขอถอดถุงมือนะคะเอาไว้ที่นี่ก่อนไม่เป็นไรค่ะก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะผสมเสร็จแล้วนะคะเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วเราก็จะหาพลาสติกมาซีลปิดไว้นะคะแล้วก็ไปพักในตู้เย็นไว้สามสิบนาทีค่ะแล้วเจอกันค่ะ คนเรากลับมาแล้วนะคะสำหรับหลังจากที่เราไปแช่ตัวไส้ปอเปี๊ยะมาสามสิบนาทีนะคะในตู้เย็นนะคะก็เราเอามาตักใส่ถาดนี้ไว้แล้วนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการห่อสำหรับแป้งที่เราใช้ห่อนะคะก็เป็นแป้งยี่ห้อนี้เลยนะคะ Spring Home นะคะทุกคนไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะคะแต่สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ก็แผงละเท่าน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ สี่สิบห้าสิบ กว่าบาทไม่รู้ราคาแน่นอนอืมสี่สิบเก้าบาทค่ะราคาประมาณนั้นนะคะก็ไปหาซื้อมาได้มันจะห่อปอเปี๊ยะได้แบบ
สี่สิบเก้าบาท
ก็เป็นแป้งปอเปี๊ยะเนาะเออก็เป็นแป้งปอเปี๊ยะนั่นแหละค่ะโอเคค่ะเรามาเร เริ่มห่อกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแป้งแบบนี้นะคะ แป้งสี่เหลี่ยมเล็กความจริงมันมีแบบใหญ่ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราใช้แบบเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบไซส์มินิทำยังไงคะสาธิตหน่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ตักตักไส้มา
ตักไส้
อ๋อ เราต้องวางให้เป็นแบบวางอย่างนี้นะคุณผู้ชม วางอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตักไส้มาใช่ไหมคะ เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ เพราะเราจะห่อเล็กๆให้มันน่ารักจิ้มลิ้ม
ตักแต่พอดีนะคะเพราะว่าจะห่อแบบเล็กๆน่ารักตามที่คุณป้าได้บอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหัดทำไปพร้อมกัน เป็นการหัดทำครั้งแรกของหนูด้วยนะ หนูก็ไม่เคยทำปอเปี๊ยะเลยนะ เรียกว่าการเรียนรู้รอหนูก่อนค่ะ
แต่ป้าทำมาหลายปีแล้วนะ
คุณป้าทำมานานแล้ว
professional เลยนะจะบอก
ยังไงคะ ยังไงป้าป้าคะ อย่างนี้เหรอ
ใช่ม้วนม้วน
ม้วน
ม้วนแล้วก็
จับตรงมุมนะคะ อย่างนี้ ม้วน
พับด้านข้างทั้งสองข้าง
ม้วนเข้าไป ม้วนแน่นๆนะคะ ทุกคนเพราะว่า
ใช่ม้วนแน่นๆ
ถ้าเราม้วนไม่แน่นแล้วไปทอดอ่ะ มันเหมือนมันจะลงเข้า
มันจะอมน้ำมัน
แล้วอมน้ำมันนะคะ แล้วก็พับด้านข้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ใส่
พับด้านข้างเข้าไป
ไข่
พับด้านข้างเข้าไป มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง หนูก็เพิ่งหัดทำอ่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้หนูกดเก้าเก้าเป็นกำลังใจนะคะ
เห็นไหม
เก้าเก้านะคะ
นี่ไง
ให้กำลังใจนะแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้
คือแบบ
อันนี้แผ่น
โชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
นี่ไง เป็นแผ่นแบบนี้
เราสามารถทาไข่นะ ทาไข่เชื่อมได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้
ติดแล้วเราไม่ต้องใช้
เขาเรียกว่าติดอืม
แป้ง
ดูกันค่ะทุกคนการห่อครั้งแรกของหนู
ไม่ต้องใช้แป้งมัน
ไป หนูเป็นแบบเนี้ย <laughs> น่าจะกินได้แหละ หนูว่าป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ได้อยู่เนาะ ก็ครั้งแรกนะคะ ติดไข่ดีๆหน่อยหนูว่ามันแป้งมัน ยังไม่อ่อนมากนิดนึง แต่ว่าก็ต้องติดไข่หน่อย ก็ทิ้งไว้ก็น่าจะเข้ากันค่ะ โอเคค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนหนูทำเสร็จแล้วค่ะ คนนะคะ พอห่อเสร็จแล้วหน้าตาของปอเปี๊ยะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ได้หลายชิ้นเลยทีเดียว แล้วเราจะเอาพวกนี้นะคะ ไปทอดกัน แล้วเราจะมาดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง รอดูตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทอดปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็กินกับน้ำจิ้มไก่ก็คือถ้วยนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวหนูจะมาลองชิมกันดีกว่า ชิมชิ้นหนึ่งที่เราได้ทำไป มาชิมกันเลยนะคะ ก็สามารถกินกับแตงกวาได้นะคะ เดี๋ยว นี่เลยกินกับแตงกวาก็คือจิ้มแล้วก็ อย่างนี้ ว้าว อุ้ยหกหนูว่าหกนะนิดนึงอ่ะ กินกับแตงกวาเดี๋ยว
ฟังเสียงกรอบมาก
อืม อือ
กรอบนอกนุ่มใน ไม่อมน้ำมันด้วยใช่ไหม
ไม่อมน้ำมันค่ะ มีความกรอบอ่ะ อือ
กินได้ ทั้งวันไหมคะเนี่ย
ได้
ทำขายเป็นอาชีพได้ไหมคะ
ถ้าทำขายเป็นอาชีพก็ได้ ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้น่าจะหลุดปากปากไปนิดนึงค่ะ อร่อยไปหน่อยค่ะ แต่ว่าดีเลยทุกคนสามารถทำกินเล่นได้นะที่บ้านนะ อ๋อ
กับแกล้มได้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นกับแกล้มได้ไหม
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ สามารถ กินได้เรื่อยๆ แล้วเป็นของแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราสามารถทานเล่นได้ หรือว่าจะทานเป็นแทนข้าวเลยก็ได้ก็มีวุ้นเส้นอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้ก็ให้เด็ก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 ทานได้ค่ะมีแครอทด้วย
ใช่ค่ะอืมเด็กๆก็จะชอบ แล้วส่วนผสมเนี่ยหาง่ายด้วยนะ เครื่องปรุงก็แบบ หาง่ายจากในครัวก็เราก็มีกันอยู่แล้วเนาะซอส
no เอ็ม เอส จี ด้วยค่ะ
ใช่ แล้วไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ ช่องของกอบสุขก็ ขอลาจบคลิปไปกับ
แต่ก่อน เราขอฝาก
ก่อนจบคลิป
ค่ะ
เราขอฝากอย่างหนึ่ง ลืมไม่ได้เลยทุกคน
ใช่ค่ะ
ทุกคนมองไปที่ข้างล่างคลิปนี้นะคะ จะมีปุ่มกดติดตามนะคะ แล้วก็ปุ่มกดไลค์นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ช่องกอบสุข Channel ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ช่องกอบสุข Channel ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย